ชม วันนี้ผมก็จะมาวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ก่อนจะเข้าวัดเนี่ยก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูทำนา ครั้งที่สองแล้วล่ะ ของคนแถวนี้นะครับ เพราะฉะนั้น
ขับต่อไปบนทางหลวง
สะดุดเลย คือผมจะมาดูเขาดำนา แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องใช้คนดำแล้วเขาใช้นี่เขาใช้รถดำเดี๋ยวจะไปดูวิธีการนะเขาทำกันยังไงนะครับ ก็ ถึงจะเป็นลูกชาวนาแล้วเรียนจบมหาลัยเกษตรทางด้านพืชไร่นาด้วย แต่ว่าสมัยผมเรียนเนี่ยสมัยผมเด็กๆเนี่ยก็ยังใช้คนดำนะ นะครับ เห็นเขาดำนากันนะที่จังหวัดอุทัยธานีเดี๋ยวมาดูเขาดีกว่า เนี่ยก็ เมื่อก่อนนี้ต้องสมัยก่อนนี้ต้องใช้คนดำนะเนี่ยต้องใช้คนดำเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว เขาก็มีรถดำนา เดี๋ยวมาทักทายกันหน่อยสวัสดีครับ สนใจวิธีการ ใช้รถดำนาน่ะ อันนี้ก็คือ
ครับ
เขากล้าเนี่ยเขา เพาะมายังไงเนี่ย
นู่นน่ะต้องคุยกับหัวหน้าเสื้อฟ้านู่นเลยครับ
อ๋อต้องคุยกับหัวหน้าเหรอ
ครับ
อ๋ออันนี้คือเป็นข้าวกล้านะ
ครับ
มันเป็นแผ่นๆออกมาอ๋อมันไม่ได้ถอน
เดี๋ยวต้องคุยกับเขาดูเลย
ประธานโทษเดี๋ยวขอคลี่ดูสักอันหนึ่งได้ไหมครับเนี่ย
ได้ครับ
ก็เนี่ยก็คือมันแสดงว่าข้าวกล้านี่มันจะต้องเพาะมาอ๋อมันเป็นแบบนี้เลยคือมันเพาะมาเป็นสำหรับรถดำนาเลยนะนี่เขาก็ม้วนๆมาอย่างนี้เลยเนี่ย เฮ้เขาไม่ ได้ตกกล้ากระดินเหมือนเมื่อก่อนแล้ว โอ้ อันนี้ก็คือ เครื่องดำนา
ครับ
ไหน ขอนั่งไปเที่ยวด้วยได้ไหมเนี่ยแป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่งไปเดี๋ยวขอดูหน่อย โอ้ นี่ขอดูด้วยเลย นี่ โอ้ย ก็ เราจะตกไปไหมเนี่ย อ่ะ นั่งกับน้องเลยเนี่ย
อันนวดรออยู่ด้วย
นี่เรา นั่งไปข้างหน้าแล้วเครื่องมันจะทำงานยังไงล่ะ อ่ะดูสิ อ๋อนี่มัน โอ้ นั่น อ๋อมีปะอันนี้ไปด้วยนะ มันก็ชึบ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 ออกไปอย่างนั้นเลยอ่ะ แล้วพอมันจะหมดก็เติมลงไป นี่ อ๋อเอาหย่อนลงไปเติมลงไป ที่จะมาเกะกะเขาหรือเปล่าเอาหย่อนลงไปข้างโน้น อ่ะ ต้องคอยดูว่า มันจะหมดหรือเปล่า โอ้ แม้วันนี้ได้มานั่งรถ ดำนาน้อง มองกล้องหน่อยชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อแมน
ชื่ออะไรนะ
ชื่อแมนครับ
ชื่อแบนอย่างนี้เขารับจ้างดำไร่ละเท่าไหร่เนี่ย
แมน อ่ะเป็นวันครับวัน 500
อ๋อ วันละ500 บาท
ครับ
เนาะ แล้วน้องก็มีหน้าที่คือ นี่หยิบกล้าไว้คอยใส่นะ
ครับ
อ๋อ ได้วันละ500แล้วก็คนขับล่ะเหมือนกัน
เหมือนกันครับ
ได้วันละ500นะ โอ้เนี่ยแล้วที่นี่มีรถกี่คันเนี่ยที่เขาดำกันอยู่กี่คันเนี่ย
3,000
3 คัน
ครับ
อ๋อ โอ้เร็วดีจังเลยเนี่ย สมัยพี่เด็กๆนะต้องเอามือดำกันนะ วันนี้ชาวนาก็สบายแล้วไม่ต้องมานั่ง ทำนาเหมือนเมื่อก่อนแล้วโอเคเนี่ยนะ น่ะโน่นไปอีกคันหนึ่ง แล้วก็เป็นแถวเป็นแนวตรงดีด้วยเนี่ย ดำจึ๊บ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 เลย อ่ะ กระเถิบไปหน่อยเพราะว่าทางนี้จะหมดใช่ไหมอ่ะหนูมาลูกพี่ก็มาเกะกะอ่ะ นี่อ่ะดูเขาเลยนี่เห็นไหม หยิบใส่ลงไป อ่ะ ใส่ลงไป นี่ล้อมันก็วิ่ง นี่ฝั่งนี้ใกล้จะหมดละ แล้วสงสัยว่าเขาต้องกว้างไอ้นั่นลงไปเพื่ออะไรอ่ะไอ้หญ้าเขียวๆน่ะ
แบบแหว่ง
มันแหว่ง
เนี่ย
โอ้เห็นเขากว้างมันไปเป็นกอ วันนี้ก็มาจะถึงมุมแล้วจะไปทางไหนเอาไปทางซ้าย ไปทางซ้ายก็ต้องยกขึ้นนะยกขึ้นเพื่อไม่ให้มันดำให้มันหยุดดำก่อน ยก แล้วก็ วางลงไปใหม่ อันนี้ก็ต้องมาเติม กล้าทางฝั่งนี้ เติมกล้าลงไป นี่ พนักงานเติมกล้า คันหนึ่งก็ใช้2คนคนหนึ่งเป็นคนขับอีกคนหนึ่งก็คนคอยเติมเขากล้า นะ ต้นกล้าลงไป กล้าเนี่ยต้องทำมาเฉพาะเลยอ่ะ ต้องให้เหมาะกับเครื่องเลยล่ะ ให้เหมาะกับเครื่องแบบนี้ แต่ก็ยังสงสัยอยู่ดีว่าเขาโยนเขาไอ้กล้าเป็นกำๆลงไปทำไมอ่ะ ไอ้เนี่ยที่เป็นจุกๆเขากล้านะเขาโยนลงไปทำไมครับ
เดี๋ยวจะมีคนมาซ่อม
อ๋อเดี๋ยวจะมีคนมาซ่อมเป็นมาร์ค คือว่าเครื่องมันทำงานไม่สมบูรณ์ยอดมันหายไปมันหักไปว่างั้นเถอะ เดี๋ยวก็จะต้องมีคนมาซ่อมอ๋อบางทีมันดำลึกดำตื้นเกินไปหรือไม่ก็รถไปเหยียบแล้วหนูไม่เห็นจะต้องซ่อมเลยตรงนี้คือมันดีหมดใช่ไหม ของหนู complete แสดงว่ามีฝีมือใช่ไหม บางทีแบบนั่นน่ะเขาต้องหน่อยของคันโน้นต้องคอยนะคอยโยนซ่อมนั่นน่ะ อ๋อโยนเป็นจุดๆ mark ว่าเดี๋ยวต้องตามไปซ่อม โอเค เข้าใจละ ครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เป็นความโชคดีของผมเลยนะครับ บังเอิญที่ขับรถผ่านมาแล้วจริงๆอะสนใจมานานแล้วล่ะว่า เดี๋ยวนี้ ชาวนา ไม่ต้องมาดำนาให้เล็บเท้าเปื่อยให้เป็นโรคน้ำกัดเท้าเมื่อตอนสมัยผมเด็กๆเนี่ยนะครับดำนาจนแบบนิ้วเป็นเล็บขบน้ำกัดง่ามมือง่ามเท้านะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วนะ <coughs> ก็ใช้ รถนี่แหละใช้เครื่องจักรทำงานก็ใช้2คนรถ1คัน นะครับ วันหนึ่งนี่ก็ดำได้ มากกว่าคนเป็น ร้อยๆคนเลย แต่ว่า สิ่งหนึ่งที่มันขาดหายไป จากสังคมชาวนาก็คือความเขาเรียกการลงแขกไม่มีแล้วเมื่อก่อนมันต้องลงแขกดำนาลงแขกเกี่ยวข้าวนะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว ก็มีรถดำนามีรถเกี่ยวข้าวพร้อมนะครับ ก็ขอบคุณน้องทั้งสองมากเลยเนี่ยทำให้พี่ได้นั่งโดยสารรถแบบโอ้ เดี๋ยวพี่จะขึ้นฝั่งเลยนะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลย ที่ ให้พี่ได้มานั่ง แล้วก็ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ แล้วพี่จะขึ้นไปยังไงล่ะคันนี้ให้พี่ลุยโคลนลงไปเหรอ นะ ไปส่งหน่อยไปส่งหน่อย ขอบคุณมากๆโอ๊ยยกไอ้นี่ขึ้นมาเดี๋ยวครับเขามาส่งที่ตลิ่งละ เดี๋ยวจะค่อยไปก็ขอบคุณน้องทั้งสองมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ก็นี่ครับ ดูดิ เขาก็จะวางลงละ แล้วก็ นั่น เขา เมล็ดข้าวที่ไปเพาะพันธุ์เนี่ยเป็นของเจ้าของนา แล้วก็เอาไปให้คนที่เขารับจ้างปลูกเนี่ย
อย่างเขาจ้าง เนี่ยถาดละ10 บาท
ถาดเท่าไหร่นะ
เขาเรียกถาดมันถาดนะ
ถาดหนึ่งอย่างเงี้ยใช่ไหม
อย่างเงี้ยเรียกเป็นถาดแต่ก็มีถาดนะ
อ๋อเขาเพาะในถาด
มีถาดเพาะ ครับเขาก็
ถาดหนึ่งก็
มาลอกออกมาอย่างเงี้ย
ค่าเพาะ10 บาท
ครับครับเพาะ
อ๋อแล้วเขาก็ลอกออกมาเลยเขาลอกออกมาเลยอ๋อแล้วเขาก็มาใส่
ครับ ครับ
อันนี้ก็คือแต่เมล็ดข้าวกล้านี่เป็นของเรา
ครับ
อ๋อครับ ครับแล้วก็ขนมาเลยโอ้ดีมากนะโอเคโอเคเนี่ยอย่างน้อยก็ได้ความรู้นะครับนี่ก็เขาขนข้าวกล้ามาเลยครับ ไปเราไปต่อ อ่ะ
ที่เขาโยนนะคือเขาโยนเอาไว้ซ่อมหรือว่าไง
ใช่ ครับก็นี่นะได้ไหมตะวันเคยเห็นไหม ยังไม่เคยเห็นนี่ก็ลูกชาวนาเหมือนกันผมก็ลูกชาวนาแล้วถค่อยมาจบภาคพืชไร่นาเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับตอน60เนี่ยมาเห็นมาดู ชาวนาดำนาด้วย รถยนต์นะครับก็ได้ภาพมาฝากด้วย ก็ <laughs> เอ้าเราจะขึ้น ถนนได้ไหมเนี่ย เอา อ่ะก็ สวัสดีนะครับขอบคุณครับเอาเราจะตกรถไหมเนี่ยเอาคุณตะวันคุณขับให้ดีนะมันขึ้นมันต้องปีนถนนลงมาเนี่ย <laughs> อ่ะคุณเข้าเกียร์ให้ดีนะ <laughs> เอาเป็นว่า <laughs> นี่นะครับแล้วเอาถอยหน้าถอยหลังอ่ะคุณตั้งใจนะ ผมว่านะเราถอยหลังไปแล้วตั้งหลักไกลๆแล้วเอาแรงพุ่งมาดีกว่านะอ่ะ อ้าว มันจะปีนขึ้นไปได้ไหมเนี่ย ก็
สีชื่อรถหมดเลย
โอเค ก็ได้ภาพมาฝากแล้วครับขอบคุณครับ